ตั้งแต่ผมซื้อรถมานะ เพิ่งจะเห็นรถที่อายุเยอะขนาดนี้แล้วสภาพเนี่ย อย่าเรียกว่าเหมือนใหม่ มันคือรถใหม่เลยนะ คือถ้าเกิดว่าเปิดมาเนี่ย อยู่ที่ โตโยต้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมนึกว่ารถใหม่เลยนะ สภาพมันแบบใหม่มาก สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับรถที่แบบว่า ตั้งแต่ผมซื้อรถมานะ เพิ่งจะเห็นรถที่อายุเยอะขนาดนี้แล้วสภาพเนี่ย อย่าเรียกว่าเหมือนใหม่ มันคือรถใหม่เลยนะ ต่างอย่างเดียวนะครับ ต่างแค่ราคาที่ถูกกว่ารถใหม่มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วก็เลขไมล์นิดหน่อยนะครับ และอีกอย่างคันนี้ตกแต่งมาเพิ่มนะ ไม่ว่าจะเป็น Carry Boy นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็น VIGO Champ 4 ประตูสีขาวปี 2014 นะครับ แต่อาจจะดึงนิดนึงเพราะว่าคันนี้เป็น 2.7e นะครับ เป็นเบนซินนะ หลายๆคนอาจจะบอก โอ้โหถ้าดีเซลเนี่ย ผมว่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะ แต่คันนี้เบนซินแต่ได้สวยเหมือนกัน ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพเนี่ยเหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2014 นะครับ VIGO Champ ก่อนจะเป็นปี 2015 ในปีสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะครับ มาดูกันในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนะครับก็ หน้ายางนะครับ 215/65 R16 เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ ยางใหม่สีเส้นด้วยปี 2021 นะ สวยมากแล้วได้สีขาวนะครับ ได้สีขาวด้วย ให้ดูภายในที่ผมบอกว่ามันสภาพเหมือนรถใหม่เลยนะ นี่ ดูสภาพทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูคอนโซลหน้าเบาะนะ อันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ แต่ดูสภาพเบาะ คือผมแบบท้าให้มาดูคันจริงเลยว่ามันใหม่มาก มันใหม่จริงๆนะ คือถ้าเกิดว่าเปิดมาเนี่ย อยู่ที่ โตโยต้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมนึกว่ารถใหม่เลยนะ สภาพมันแบบใหม่มาก มาดูต่อ 4 ประตูนะครับเนี่ย4 ประตู นี่เห็นไหม สภาพคือแบบ ไม่มีที่ตินะ มันสวยมากนะครับ แล้วเดี๋ยวรอฟังราคาบอกเลยว่าจี๊ดแน่นอนนะ ราคานะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะ Carry Boy นะครับ เป็น Carry Boy สูง แล้วก็ตัวนี้ติดแก๊ส CNG มาให้นะครับ เป็นแก๊ส CNG นี่ถังของเขา นะครับ นี่มาดู Carry Boy ด้านหลังนะครับ ให้อะไรมาบ้างนะ อย่างแรกนะครับ เป็นที่นั่งนะครับ ที่นั่งนั่งได้ประมาณถ้าตัวเล็กหน่อยก็ประมาณ 6 คนนะ ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ 4 คน แล้วก็มียางอะไหล่ด้านหลัง เดี๋ยวเราขอตัวแสดงหน่อยนะ สัก 2 คนนะครับว่ามันนั่งได้จริงนะไหนลองนั่งดูครับ เอาเจ็ดนะ เอาคนละฝั่งคนละฝั่ง นั่ง
<laughs>
นี่นะครับ อันนี้ ในกระบะด้านท้ายเนี่ยก็สามารถนี่อันนี้ก็ถือว่าตัวเล็กนะนั่งได้ประมาณ 4-5 คนได้อยู่นะครับ หัวไม่ติดอ่ะเพราะว่ามันเป็นหลังคาสูงนะหัวไม่ชนนะครับ นั่งเดินทางเนี่ยได้ ใครที่แบบหารถไว้รับส่งคนหรือนักเรียนอะไรก็ถือว่าได้อยู่เชิญครับ
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณนักแสดงของเรานะครับ
นั่งได้จริงนั่งได้จริง
นี่ครับ ถ้าด้านหลังนั่งได้สัก 4 คนเนี่ย ข้างในอีก 5 คนก็เป็น 9ไหม9ที่นั่งแล้วนะ เท่ากับเป็นแบบ นั่งได้หลายคนเลยสภาพพาดูไปแล้วนะครับว่ารถเนี่ยมันสวยใหม่มาก ทีนี้ผมจะพาชมเลขไมล์นะ หลายๆคนเห็นเลขไมล์เนี่ยจะร้องว้าวแน่นอน แล้วก็แบบว่า เฮ้ย มันใช่เหรอ นะครับ
วันนี้นะคะ
สตาร์ทให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ 22,806 กิโลเมตร คิดดูว่ารถปี 2014 ผ่านไป 8 ปีนะ อันนี้เป็น VIGO Champ นะครับ ปัจจุบันนะครับ ไมล์แค่ 22,000 เนี่ย ถ้าผมไม่ได้เห็นสภาพรถจริงๆว่ารถมันสภาพใหม่ขนาดนี้ผมก็คิดว่ากอใหม่นะ แต่คันนี้ไมล์แท้แน่นอน 100% แล้วก็สภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงเลยนะ นี่มาดูในส่วนของคอนโซลกลางต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมจอต่างๆมันดูใหม่มากนะ นี่ โหมดเนี่ยมี FM 1 FM 2 มีบลูทูธด้วยนะครับนี่ คือแบบว่าโหมดต่างๆมันใช้งานได้แบบดีมากนี่ เห็นไหมเหมือนรถใหม่เลยอ่ะนี่ โอเคสวยมากนะครับ เกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ แล้วก็มีเกียร์ถอยด้วย มาเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกัน แน่นอนแหละว่ารถเนี่ยสภาพใหม่ขนาดนี้เลขไมล์แค่ 20,000 โลนะครับ บอกเลยน็อตเนี่ยไม่เคยขยับนะครับ เนี่ย ดูน็อตนะครับ น็อตไม่เคยขยับเนี่ยทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรง แก้มขวาคานหน้านะครับ เพจเนี่ยดูเพจดูสภาพเพจนะรถ 8 ปี เพจยังแบบใสกิ้งนะครับนี่ปี 2014 แท้นะครับนี่ เดือน September ปี 2014 นะครับ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเครื่อง 2.7 นะ นี่ตัวเครื่องเขาจะเป็นตัวนี้เลย เป็นเครื่องเบนซินขนาด 2.7 หรือ 2,694 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้า นะครับ แล้วก็ในช่วงอย่างที่บอกนะ ช่วงนี้เนี่ย ยุคน้ำมันแพงนะครับ เขาติดแก๊ส CNG มานะครับเนี่ย ติดแก๊ส CNG บอกเลยว่า ก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้พอสมควรเลยนะ เพราะว่าอย่างเบนซินอะไรเงี้ยคนจะไม่ค่อยเล่น เพราะว่ามันเปลืองน้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินมันแพง แต่คันนี้ติดแก๊สมาให้นะครับ อ่ะ confirm ความเดิมอีกนิดนึงนะครับ คันหน้าเนี่ย อันนี้ L นะครับ L left นะครับ แล้วก็ ตรงกลางนะครับ มีเลข 5 ตัวนะครับ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ บอกเลยว่า โคตรเดิมอะ่ะ คือแบบว่ามันเหมือนรถใหม่เลย อันนี้ R นะครับ R right นะครับ สวย นะครับ สวยเลยนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ นี่ ตัวเครื่องนะครับ เห็นไหม จุดแต้มสีต่างๆนะครับ จุดแต้มสีต่างๆ อยู่ครบหมดเลย แสดงให้เห็นถึงความสดของรถนะครับ ว่ามันใหม่ขนาดนี้ แม้แต่แผ่นกันความร้อนเนี่ยยังแบบสวยมากนะ สภาพแบบ ผมว่า1 ใน 100 1 ใน 100ก็ยังยากไป ต้องประมาณ1 ใน 500ไหม ประมาณ1 ใน 500 1 ใน 5 1 ใน 500 หรือ1 ใน 1,000นะ สภาพที่จะแบบเห็น VIGO Champ ได้สภาพขนาดนี้นะครับ สำหรับคันนี้ผมขอแจ้งราคาก่อนเลยนะ ราคาคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้น 359,000 บาทนะครับ ไมล์แค่ 20,000 โล สภาพเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเหมือนป้ายแดงเพราะมันสภาพป้ายแดงเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไร แล้วก็ อย่างที่บอกติดตั้งแคลิบอยมาให้ด้วย แคลิบอยหลังคาสูงมีที่นั่งนะครับ แล้วก็ติดแก๊ส CNG มาให้ 359,000 บาท ราคานี้คุ้มแน่นอน ได้4ประตู ได้สีขาว แล้วก็รวมๆแล้ว 9 ที่นั่งนะ อย่างที่บอกนะครับ รับส่งคนอะไรได้สบายนะครับสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนถูกด้วยนะครับ ใครนะครับที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 063-693-0000 หรือ LINE ID Mindboy0053 นะครับ คันนี้อยากให้มาดูสภาพรถตัวจริงมากๆ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ ใครที่หาอยู่อย่าช้าเลยนะครับคันนี้ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานะครับ รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝาก VIGO Champ 2014 4 ประตูสีขาว รถแบบป้ายแดงที่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มากกว่าครึ่งด้วยซ้ำนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ